สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมก๊อฟกวงเสงนะครับ ในวันนี้นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า จี นะครับ สีขาว ใครชอบสีสะอาดสะอาด สายคลีนๆนะครับ แต่งสวยๆ สเกิร์ตรอบคันล้อแม็ก แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็น Toyota Yaris ปี สองพันสิบ นะครับ ตัวท็อป ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันก่อนนะครับ คันนี้จะได้เป็นตัวท็อป มีไฟตัดหมอกโรงงานมาให้นะครับ ไฟตัดหมอกโรงงานมาให้ เป็นสีขาวนะครับ สายคลีน สายคลีน สายซิ่ง จะชอบนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ล้อแม็กขอบสิบห้า เป็นลาย ซี อี ซี อี หรือ อาร์ อี เนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งครับ ขอบสิบห้า ยางปีสิบเจ็ดนะครับ ยางปีสิบเจ็ด ทั้งสี่ล้อเลยนะครับ ทั้งสี่ล้อเลย หน้าและหลัง และชุดแต่งรอบคันนะครับ มีบอกเลยว่าเป็นตัว G นะครับ มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วย แล้วก็มีสเกิร์ต สเกิร์ตหลังนะครับ ด้านบน สปอยเลอร์ เรียกสปอยเลอร์ สีสวยๆเลยนะครับ สีสวยๆเลย ภายในนะครับ ภายในตัว Yaris คันนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำทั้งหน้าและหลังนะครับ ทั้งหน้าและหลัง ภายในจะออกโทนดำทั้งหมด ภายในจะออกเป็นโทนสีดำทั้งหมด มีสีเทาที่แผงประตู แล้วก็ตรงกลางเสริมขึ้นมาเพื่อตัดอารมณ์นิดนึงนะครับ ไม่ดูอึดอัดเกินไปครับ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ เบาะ เบาะแถวที่สอง สามารถเลื่อนหน้า เลื่อนหลังได้ครับ หน้าหลังได้ ทั้งคู่นะครับ ทั้งคู่ ฝั่งหนุนด้วย เป็นเบาะแยกซ้ายขวาครับ แล้วก็สามารถพับได้ เหมือนกันทั้งสองตัวนะครับ เหมือนกันทั้งสองตัว อันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคัน เซ็นทรัลล็อก ดูภายในภาพก่อน ด้านท้ายรถนะครับ ด้านท้ายรถ อุปกรณ์ครับ อุปกรณ์ ยางอะไหล่ ยางอะไหล่คันนี้ไม่มีติดรถมานะครับ ไม่มีติดรถมา ผมมองจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ ฝาท้ายนะครับ ฝาท้าย ตอนนี้ก็อยู่ในห้องโดยสาร ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องโดยสารนะครับ ด้านซ้ายข้างคนขับก็เป็นเบาะหนังเช่นกัน กระจกไฟฟ้าเช่นกันนะครับ อ่า สวิตช์กระจกปรับ กระจกมองข้าง แล้วก็สวิตช์กระจก ไฟฟ้าขึ้นลงทั้งสี่บานนะครับ อันนี้สวิตช์กระจกปรับมองข้าง คันนี้เป็นพวงมาลัย power แบบ ไฟฟ้า ครับ เป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้าครับ พร้อม มัลติฟังก์ชัน เปิดเสียงวิทยุขึ้นลงมีโหมดต่างๆ ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ เอช อาร์ เอส Airbag นะครับ คู่หน้า มีทวิตเตอร์ข้างให้สองตัวนะครับ ซ้ายขวา มาที่ตรงกลางก็จะเป็นแผงหน้าปัดนะครับ บอกการแสดง บอก อ่า แสดงการทำงานต่างๆนะครับ ไมล์แค่แสนสามครับ ปีสองพันสิบ ไมล์แค่แสนสาม เท่านั้นนะครับ ไมล์แค่แสนสามเท่านั้น วิทยุช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ วิทยุใช้งานได้ปกติ ปรับเล่นได้ปกติ สวิตช์ควบคุมปรับอากาศ มีช่อง ที่จุดบุหรี่นะครับ คันเกียร์อัตโนมัติ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้แต่งเติมอะไรมาก เพราะมันเป็นรถเดิมๆโรงงาน เพียงแค่แต่งสวยเท่านั้น ช่องเก็บของก็เยอะแยะมากมายเลยคันนี้ แดดอาจจะเข้าหน่อยครับ บนล่าง บนล่าง สวยมากครับ สวยมากคันนี้ ไฟติดครบทุกจุดนะครับ ไฟติดครบทุกจุด มีไฟให้สามตำแหน่งท้ายรถก็จะมีหนึ่ง ในห้องโดยสารมีอยู่สามตำแหน่ง หน้าสองกลางหนึ่งนะครับ หน้าสองกลางหนึ่ง มีกระจก สวยสวยมากคันนี้ แต่งสวยมากครับ เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องกัน ตอนนี้ก็ มาถึง ภายในห้องเครื่องนะครับ เริ่มต้นกันที่ ฝากระโปรงกันเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ เดิมๆ สีขาวคลีนๆสวยๆ เป็นสียอดนิยมด้วย ในยุคนี้สมัยนี้นะครับ อ่า นี่ก็คือฝากระโปรง ถัดลงมาก็ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ รอบเครื่องยนต์ ให้ดูกันจัดๆไปเลย อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะครับ เป็นคร่าวๆ นานไปเดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อนะครับ ลูกค้าจะเบื่อกัน รีวิวออปชันข้อมูลต่างๆของรถแต่ละคันให้ลูกค้าทราบกันคร่าวๆนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่สูบ สิบหก วาล์ว ครับ เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับของ Vios นะครับ เครื่องบล็อกเดียวของของของ Vios กำลังสูงสุดก็ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับ โดยประมาณถ้าจำข้อมูลไม่ผิด ครับ ให้อัตราเร่งดีเหมือนกันนะครับ ไม่โป๊ะป้ามากเพราะเป็นเกียร์ สี่ สปีด ถ้าคาดว่าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกียร์ ซี วี ที เหมือนกัน Toyota Yaris Vios นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ เงียบๆ ไม่มีเสียงกอกแกกดัง ไม่มีเยิ้มนะครับ น็อตไม่เคยถอด ประเก็นเดิมนะครับ ประเก็นเดิม น็อตไม่เคยถอดนะครับ อ่า ตอนนี้ก็มาถึงช่วงไฮไลท์นะครับ ที่ ลูกค้ารอฟัง สำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า จี ออปชั่นเต็มๆ คันนี้นะครับ สีขาวชุดแต่งรอบคันล้อแม็ก นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับปี สองพันสิบ หนึ่งจุดห้า จี นะครับ Yaris สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องออกเงิน ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาท ผ่อนนะครับ ผ่อนหกปีจะอยู่ประมาณ หกพัน หกพัน บาท หกปีนะครับ ผ่อนสบายๆ ไม่หนักมาก กลางๆ นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ข้อมูลคร่าวๆ ออปชั่นตัวรถ ราคานะครับ การดาวน์การผ่อนนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเข้ามาดูรถนะครับ สามารถดูรถได้ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทับหนึ่ง นะครับ อยู่ระหว่างนะครับ มุ่งหน้าไปทางมีนบุรีนะครับ แถวแยกมิทีน อยู่ติดกับ พี เอส ไอ นะครับ ถ้ามาจากทางลำสาลี หรือลงทางด่วนทับช้างมาจะถึง พี เอส ไอ ก่อน แล้วก็จะเจอเต็นท์รถเลยนะครับ อยู่ริมถนน ชื่อเต็นท์กวงเสงนะครับ ชื่อเต็นท์กวงเสง เดี๋ยวในครั้งหน้า ผมจะพามาชมรถอะไรโปรดติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกคน ที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับ